นายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ดำเนินการจัดตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เป็นประจำทุกวันเสาร์ของสัปดาห์ณบริเวณลานหน้าศาลากลางหลังเก่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมลานวัฒนธรรมหน้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้พี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีส่งเสริมภูมิปัญญามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมทั้งต่อยอดการพัฒนาให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น วันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการจัดตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปนำผลิตภัณฑ์จากไหมผลิตภัณฑ์สินค้าอื่นๆร่วมจำหน่ายจำนวน เจ็ดสิบสาม ร้านยอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้น เก้าแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สำหรับวันนี้มีผู้ผลิตผู้ประกอบการนำผลิตภัณฑ์ผ้าไหมและสินค้าโอท็อปมาจำหน่ายในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์มียอดจำหน่ายสะสมครั้งที่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาท
ค่ะสวัสดีค่ะ สุนันทาผิวอ่อนนะคะจากนักวิชาการพัฒนาชุมชนนะคะจากหน่วยงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็วันนี้จะขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะนักท่องเที่ยวมาจากแดนไกลเลยนะคะก็ภาคเหนือนะคะมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้นะคะก็มาเยี่ยมชมตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์วันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าจากที่เดินมาแล้วเนี่ยค่ะสินค้าแล้วก็การบริการของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างอยากให้สะท้อนตลาดตรงนี้นิดนึงเพื่อที่ว่าทางเราจะได้ดู หรือว่าปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมหรือว่าอันไหนที่ดีอยู่แล้ว
คุณประภัสสรตาเรืองสอนจากจังหวัดตากนะคะอบจตากนะคะ ตอนเช้านี้มาใส่บาตร ก็ไปใส่บาตรช้างนะคะ ซึ่งไม่เคยเจอจังหวัดตากมีช้างจริงนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำเอ่อลักษณะของสืบสานวัฒนธรรมแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเห็นแล้วก็ชื่นชม เพราะว่ามีความรู้สึกว่าได้ได้ผสมผสาน เอกลักษณ์ของจังหวัดได้อย่างดีค่ะ ก็ก็ชอบค่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากมาอีกค่ะ แต่ในส่วนของเรื่องของผ้าไหมก็หลากหลายมาก เลือกไม่ถูก ที่ที่สำคัญคือจังหวัดตากเองเนี่ยนะคะ ไม่ได้ทอแบบ ไม่ได้ทอผ้ามีแต่เป็นทอผ้าของของพวกปกากะญออะไรแบบนี้นะคะ แบบว่าเออชนเผ่าของชนเผ่าซะส่วนใหญ่นะคะ แต่เห็นแล้วผ้าไหมสวยมากๆค่ะ ก็ถามว่าราคาจับต้องได้ แล้วก็ลักษณะของสถานที่อะค่ะ ก็วันนี้ฝนตกนะคะ ก็อาจจะไม่สะดวกนิดนึง แต่ว่าก็ใจสู้ค่ะ ชอบชอบมากเลยค่ะ ก็ เอ่อขอชื่นชมค่ะ จังหวัดก็สามารถทำได้ดีค่ะ ก็นักท่องเที่ยวก็จะชอบลักษณะนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมาอีกค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีกิจกรรมอ่าที่ห้องประชุมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่อาจจะมีท่านนายอำเภอต้อนรับตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ได้เยี่ยมชมตลาดวันนี้แล้วก็ได้ให้อ่าแนวทางว่าอ่าตลาดเราก็ตอนนี้ก็คือดีอยู่แล้วอาจจะพัฒนาไปบ้างขึ้นในเรื่องของการอำนวยความสะดวก
ค่ะ
อะไรต่างๆนะคะ ก็อ่าอ่าในนามของชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาเยี่ยมชมอีกแล้วก็อาจจะติดตามในเพจได้นะคะ
มา มาแน่ค่ะ
อ่า จะมีเพจอ่าของจังหวัดสุรินทร์นะคะเกี่ยวกับเรื่องผ้าไหมแล้วก็อ่าสินค้าเราก็จะสามารถสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันสุรินทร์เบสซึ่งจะเป็นอ่าแอปพลิเคชันที่รวมของดีของจังหวัดสุรินทร์ใช่ค่ะอ่าท่านก็สามารถเข้าไปเข้าไป search ในเน็ตได้เลยค่ะ
เข้าไป search ในเน็ต เพราะก่อนมาก็
ขอบคุณค่ะ
search ในเน็ตอยู่ค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ